จะได้กล่าวถึงภรรยาที่ดีมีความประเสริฐเลิศล้ำ ก็จะได้หยิบยกในเรื่องของนางอมรซึ่งเป็นภรรยาของพระมโหสถบัณฑิตนั้น ย่อมเป็นภรรยาเหมือนมารดาด้วย เป็นภรรยาเหมือนน้องสาวด้วย เป็นภรรยาเหมือนสหายด้วย เป็นภรรยาเหมือนทาสีด้วย การที่จะชี้ให้เห็นว่านางอมรเป็นภรรยาเหมือนทาสีนั้น มีเรื่องตอนหนึ่งเป็นเครื่องแสดง คือเมื่อพระมโหสถได้นางอมรเป็นภรรยา อยู่กินด้วยกัน 2 ถึง 3 วันแล้ว มโหสถก็ให้ไปซื้อข้าวสารมา 1 ทนาน แล้วสั่งว่าจงนำไปทำกินให้ได้สามอย่าง นางอมรก็นำข้าวสาร 1 ทนานนั้นไปร่อนออกเป็นสามแผนก คือเป็นข้าวที่หนึ่ง ที่สอง และที่สาม ข้าวที่เป็นเมล็ดดี นางอมรก็นำไปหุง ข้าวที่เป็นเมล็ดบ้างหักบ้าง ก็ไปทำเป็นข้าวต้ม ส่วนข้าวหักๆ ปนๆ ก็ไปทำเป็นขนม เมื่อทำเสร็จแล้วก็ยกข้าวสวยและกับข้าวมาให้มโหสถบริโภคก่อน พอมโหสถหยิบใส่ปากเคี้ยวสักประเดี๋ยวก็ทำเป็นโยนข้าวทิ้ง แล้วก็ดุว่า หญิงเลวทราม หุงข้าวกินก็ไม่เป็น เสียข้าวสารของเรา นางอมรได้แต่ฟังแล้ว ก็ไม่นึกอย่างไร ได้ยกข้าวสวยนั้นออกไป แล้วก็ยกข้าวต้มออกไปให้ บอกว่า เมื่อข้าวสวยไม่ดี จงรับข้าวต้ม มโหสถตักข้าวต้มขึ้นใส่ปาก แต่พอข้าวต้มลงถึงลิ้น ก็ทำเป็นไม่ชอบใจ ได้วางช้อนข้าวต้มเสียแล้ว บอกว่า เลวเต็มที ต้มข้าวกินก็ไม่เป็น นางอมรก็ไม่ว่าอะไร ได้ยกจานข้าวต้มออกแล้ว ยกจานขนมเข้าไปให้ บอกว่า เมื่อข้าวต้มไม่อร่อยก็จงรับขนม มโหสถก็หยิบขนมใส่ปาก แต่พอขนมถึงปาก ก็ทำเป็นโกรธแล้วก็ทิ้งขนมเสีย แล้วก็เอาข้าวสวยข้าวต้มขนมคลุกกันข้าวเทราดนางอมรตั้งแต่ศีรษะลงไป ทั้งดุด่าว่ากล่าว ทำให้เสียของเราเปล่าๆ แล้วก็ไล่ให้ไปนั่งตากแดด นางอมรก็ไปนั่งตากแดดด้วยการบอกคำเดียว พอนั่งตากแดดอยู่สักครู่ มโหสถจึงเรียกว่าจงเข้ามา พอนางอมรลุกเดินมาจวนจะถึงก็บอกว่าจงไปนั่งตากแดดอีก นางอมรก็เดินกลับไปอีก มโหสถก็เรียกกลับมาอีก ทำอยู่อย่างนั้นจนถึงสามครั้ง พอแน่ใจว่านางอมรจะเป็นภรรยาที่เชื่อฟัง เป็นภรรยาที่ไม่โกรธตอบ เป็นภรรยาดังทาสี เป็นภรรยาดังน้องสาว ดังสหาย ดังมารดาแล้ว ก็ยกเอาชโลมเสื้อผ้าส่งให้แล้ว บอกให้ไปอาบน้ำชำระร่างกายกับเพื่อนหญิง นางอมรก็ไปอาบน้ำชำระร่างกายด้วยกิริยาปกติ ไม่โกรธโดยประการใดๆ นี่คือนางอมรได้ประพฤติปฏิบัติของความเป็นภรรยาที่น่าเอาเป็นเยี่ยงอย่าง ท่านทั้งหลายที่ได้สดับรับฟังแล้ว ก็ถือว่าเราจะได้น้อมนำไปประพฤติปฏิบัตินะ เพราะฉะนั้นก็จึงมีคำสอนหญิงไว้มากนะ เพื่อจะมุ่งประโยชน์สุขให้แก่หญิง อยากให้หญิงเป็นที่รัก เป็นที่เมตตากรุณาของชาย อยากให้หญิงมีความสุขกายสบายใจ ถ้าไม่มีคำสั่งสอน หรือหญิงใดไม่ได้ฟังคำสอนที่ดีจากมารดาบิดา หรือจากคำสั่งสอนในพระพุทธศาสนา หญิงนั้นก็จะไม่รู้จักทำตัวให้เป็นที่รักที่เอ็นดู ที่เมตตากรุณาของสามี นี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีงามที่เราได้สดับรับฟังในเรื่องของภรรยาที่ดี ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ขอเจริญพร